สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ D-Day เขาจะตัดผมแล้วนะ ผมเขายาวมากเนี่ยเวลาเขานั่งเนี่ยนะนั่งหลังตรงๆสิ เนี่ยผมเขายาวมาก อ่ะพี่เดหันหน้ามา พี่เดจะตัดผมไม่ทำอะไร
เอาไปบริจาคให้คนที่เป็นมะเร็ง
เอาไปบริจาคให้คนที่เป็นมะเร็ง ตั้งแต่เกิดไม่เคยตัดผมเลยนะคะ
ไม่เคยตัด
ตัดอย่างมากก็เล็มๆออกครึ่งหนึ่งเพราะว่ามันยาว วันนี้เราจะตัดผม ให้ D-Day แล้ว เสียดายไหม
ไม่เสียค่ะ
ไม่เสียดาย เพราะว่า
ได้ทำบุญ
ได้ทำบุญ เราก็จะหนีบผมน้องก่อนนะคะ ให้ตรงหน่อยก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะทำการตัด
ผมหนูมันคล้ายๆอยากส่งแต่ไม่อยาก
เพราะว่าเมื่อคืนสระผมไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ วันนี้ก็เลย ต้องมาหนีบหน่อย ให้มันตรงๆหน่อย ก่อนที่เราจะเอาผมไปบริจาคนะคะ เราต้องสระผมให้สะอาดเนาะ แล้วผมต้องแห้งด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวพอส่งใส่ซองใส่อะไรไปเงี้ย มันชื้นแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นวาได้นะคะ เดี๋ยวจะตัดออกเป็นช่อๆรวมกันนะคะ แล้วก็ ค่อยไปร้านตัดผมอีกทีนึง ระยะเขามีระยะของผมด้วยนะ ต้องไปศึกษาดูหน่อย
ของหนูได้แล้วใช่ไหม
ใช่ ก็ มัดเป็นช่อๆไว้ค่ะ แต่เด็กผู้หญิงหัวโกนนะไม่มีผมเลยตอนเด็กๆแต่ตอนนี้เขาก็ทำตามฝันของเขาได้นะตอนนี้D-Day อายุ10 ขวบแล้วค่ะก็ไปตั้งแต่เด็กเลยไม่เคยตัดผมเลย ว่าโตมาก็คือไม่มีผม เป็นเด็กที่ผมน้อยมาก ตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะได้ผมยาวขนาดนี้นะแต่ก็ใช้เวลาอยู่นานอยู่ ก่อนหน้านั้นเราก็มีตัดผมไปบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรา จะลงมือตัดแล้วนะคะพร้อมยังลูก พร้อมยัง
เดี๋ยวกลัวคนไป
ฮะ พร้อมยังคะพร้อมแล้วนะ
เสียกลัวพวก
โอเคนะเดี๋ยวเราจะมาดูD-Day กันค่ะ ไม่ใช่ช่างตัดผมนะแต่อยากตัดให้ลูกก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยส่งลูกไป
ดาเร็ว
ที่ร้านอีกทีนึง เดี๋ยวเราจะตัดเหนือบนหนังยางนะคะ
เหนือบนหนังยางแต่ชิดขอบหนังยาง
ก็มัดให้แน่นๆหน่อย อันนี้ก็คือหนึ่งช่อนะยาวอยู่พอสมควรเลยนะคะ น่าจะเกิน1ไม้บรรทัดแหละเมื่อกี้ไปหาไม้บรรทัดแล้วไม่เจอนะ
แต่ผมหนูมันไม่เท่ากันเพราะ
เอาแล้วนะ ทุกคน
อ้าม
ปลายแรกของD-Dayค่ะเราจะ
ผมครั้งแรกที่ตัด
ค่อยๆตัด ไปแล้ว แม่ก็ใจหายจะไม่มีผมลูกไว้เล่นแล้วอะ นี่นะคะD-Day ถือ
อุ้ย
D-Day ถือหันหน้ามาเร็วD-Day เป็นไงบ้างกับผมตัวเอง เป็นไงคะ
ใจปัดโค
<laughs> นางเหลืออีก ถือไว้ดีๆนะอย่าให้หลุดนะ
โอ้ ชอบอยู่
เราจริงๆแล้วเราไม่ต้องไปตัดที่ร้านเพิ่มก็ได้ค่ะ ให้มันเป็นแบบนี้กระหล่อมกระแหลม
ไม่เอามาจิโร่จิเด
เอานะ
โอเค
เดี๋ยวนะเอาหัวลงดีๆ
เนี่ยเหรอ
งั้นแหละ
สวย ไม่เคยเห็นผมตัวเองแบบ
ปอยที่สองมาแล้วค่ะ ต่อไปปอยที่สาม สาม
หรือเอามารวมกัน
สุดท้ายแล้วค่ะ
บอยสุดท้ายแล้วเหรอ
ใช่ โอเคสี่อ่ะนี่ค่ะ
ตัวสุดท้ายน้อยสุด
ใช่ สุดท้ายละ
มันมีบางอันที่มันร่วงหลุด
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าผมมันไม่เท่ากัน จริงๆแล้วเราก็ชอบผมทรงแบบนี้ของ D-Day นะคะ กระเลอะกระแหลงเลยนางไม่ได้เลย อ่ะ D-Day โชว์สิ
อุ้ย
อุ้ยถือดีๆลูก
ผมหลุดหล่น
นี่ผมของ D-Day ค่ะแหมสบายหัวไหม
ผมที่ไว้ตลอด4 ปี
ดูหน้าก็จะเด๋อๆหน่อยนะคะ
เดี๋ยวสักพักมันก็ดีเอง
เดี๋ยวสักพักมันก็ดีเองโอเค เดี๋ยวเราจะเก็บภาพเป็นภาพนิ่งไว้ค่ะก็ เสร็จแล้วเสียดายเปล่าไม่เสียดายเพราะว่าเราทำไมทำบุญ
ทำบุญ
เคยเห็นใครทำ ใครเป็นคนทำคนแรก
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้ว
เหมือนมีทำใช่ไหม
ใช่
โอเคก็เลยอยากตัด เดี๋ยวเราจะพาไปร้านนะคะเพราะว่าตอนนี้กันเลยกำลังมาก
<laughs> หนูขอไปดูที่กระจกได้ไหม
โอเค เดี๋ ยวก่อนค่ะอ่ะ บอกทุกคนค่ะถ้าใครมีผมยาวจะไว้ทำอะไรนะ
ไว้ทำบุญค่ะ
อันนี้ก็คือผมเดถือตรงนี้
เอาไป
ถือตรงนี้ถือตรงนี้จับไว้ นี่คือผมของ D-Day เอาไปทำบุญเนาะ
ทำบุญ
เวลาจะตัดผมอะเด็กขึ้นปม.1อะค่ะถ้าผมยาวมาก็ ไว้ทำบุญได้เนาะ
ตัดได้เอาไว้ทำบุญ
แล้วเดี๋ยวเราจะ ลงในเว็บอีกทีนึงว่ามันชื่อเว็บอะไรจำไม่ได้แล้วเนี่ยผมยาวมากนะคะทุกคนโอเค ก็อนุโมทนาบุญกับ D-Day ด้วยละกันค่ะการทำบุญโอ้โหอุตส่าห์ไว้ยาวมาตลอดทั้งชีวิต
ตลอดกี่ปีอะ
10 ขวบของเขา
10 ขวบ 10 ปี
ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายอนุโมทนาบุญนะคะ
บ๊ายบาย นี่คือผมทรงใหม่ของหนูค่ะ อย่าเสียดายผมแทนหนูเลย หนูตั้งใจที่จะตัดเพื่อส่งต่อให้กับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งค่ะ
สวยไหม <laughs> ชอบไหม หันหลังสิโชว์ผมให้ทุกคนดูนี่สบายเลยนะคะ ถ้าไม่ติดว่า น้องจะต้องเปิดเทอมนะแม่ก็จะคงจะไถขึ้นไปข้างหลังให้อีก บ๊ายบาย จบไปอีกหนึ่งงานบุญอันยิ่งใหญ่ มีความสุขไหมคะ สุขค่ะ